ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ iPhone 13 ครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันว่าเจ้า iPhone 13 ณ ปี 2025 เขายังน่าสนใจไหมแล้วก็ยังน่าซื้อมาใช้งานไหมนะครับ iPhone 13 เป็นสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในช่วงปลายปี 2021 นะครับ ผ่านมาแล้ว 3 ปี ถ้ารุ่นล่าสุดของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว iPhone 16 นะครับผม ถ้าถามว่าสเปคการใช้งานเนี่ยยังใช้งานได้ดีแล้วก็ยังแรงไหมในปี 2025 ยอมรับตามตรงเลยนะครับว่ายังเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่สเปคเนี่ยยังแรงแล้วก็ยังใช้งานได้ดีเลยนะครับในปี 2025 ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็อยากจะมาพูดคุยมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเขาน่าสนใจตรงไหนบ้างเนาะสำหรับเจ้า iPhone 13 ในปี 2025 ครับผมก็ iPhone 13 นะครับ ถ้าถามว่าเครื่องมือหนึ่งยังมีวางจำหน่ายไหม หน้าเว็บ Apple เนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับ ตั้งแต่เปิดตัว iPhone 16 มาเนาะ ก็ iPhone 13 เนี่ยก็เลิกวางจำหน่ายเลยนะครับ แต่ว่าถามว่าหาซื้อมือหนึ่งได้ไหม มือหนึ่งเนี่ยยังหาได้นะครับ เพราะว่าร้านค้าที่เป็นตัวแทนวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ย ก็แน่นอนนะครับเขาน่าจะยังมีเครื่องค้างสต็อกอยู่นะครับ ก็ยังหาซื้อได้ครับ หรือว่าเป็นมือ 2 สภาพดีๆ สวยๆอย่างเงี้ยก็ยังน่าสนใจนะครับ ก็ขายใน rate ราคาประมาณหมื่นปลายๆนะครับสำหรับมือหนึ่งเนาะ ดังนั้นคนที่แบบอยากจะย้ายมาใช้ iPhone หรือว่ากำลังหา iPhone ในราคาที่แบบไม่สูงมากเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจึงน่าสนใจมากๆเลยนะครับผม โอเค สเปคเป็นยังไงบ้าง การใช้งานเป็นยังไงบ้าง ตัว iPhone 13 นะครับ แน่นอนครับ ตัวมือถือเนี่ยก็จะเป็นมือถือไซส์หน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.1 นิ้ว ก็เหมาะกับคนที่ไม่ชอบมือถือจอใหญ่มากเนาะ แล้วคนที่จะใช้มือถือจอขนาดนี้เนี่ยเขาก็ชอบใช้มือถือที่แบบจอไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการพกพาการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหได้ทำได้สะดวกเลยนะครับ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ 7.6 มิลลิเมตรเอง น้ำหนักอยู่ที่ 173 กรัมนะครับ ใส่เคสเข้าไปก็ถือใช้งานได้ง่ายแล้วก็ได้กระชับมือดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าถามว่าหน้าจอไซส์ประมาณนี้เนี่ยดูอะไรได้บ้างก็เล่นได้ปกติเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปครับ ดูซีรีส์ดูคอนเทนต์เล่นเกมก็ใช้งานได้ไม่ติดขัดอะไรเนาะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็ใช้ iPhone 16 อยู่แล้วไซส์หน้าจอก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีครับ ตอบแชทไลน์ดู Facebook อะไรต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ทุกคนก็คนที่หามือถือจอไม่ใหญ่มาก ผมว่าน่าจะถูกใจแน่นอน ตัวจอของเขานะครับณปี 2025 แล้วก็แน่นอนครับ จอ iPhone ใหม่ๆ ของเขาก็จะเป็นตัวจอ Dynamic Island ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนจอติ่งอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ติ่งใหญ่มาก ถามว่าในปี 2025 มันขัดตาขัดใจไหม มันก็ยังใช้งานได้ครับทุกคนก็ยังใช้งานได้ดีเนาะ แล้วตัวนี้ความละเอียดของตัวจอของเขานะครับ ก็ความละเอียดเนี่ยครึ่งแบบมันอัปเกรดมาแล้วนะครับ เป็นจอ OLED ด้วยดังนั้นการใช้งานเนี่ยผมว่าก็ใช้งาน touch ได้ลื่น touch ได้ smooth นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องการแสดงผลหรือว่าการใช้งานตัวจอของเขานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีข้อพิจารณาแล้วกันมือถือที่ขายใน rate ราคาประมาณแบบเกือบจะ 20,000เนี่ย แต่ว่าตัวจอของเขาเนี่ยยังเป็นตัวจอ 60 เฮิร์ตซ์อยู่เนาะนับภาษาอะไรครับ iPhone 13 iPhone 16 ผมเองเนี่ยก็ยังเป็นจอ 60 เฮิร์ตซ์อยู่นะครับ อันนี้เราก็ไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่า Feeling ในการ touch จอ touch ของทาง iPhone เนี่ยก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นจอ 60 Hz เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ติดมือดีอยู่แล้วนะครับผมถ้าพูดถึงในเรื่องตัวชิปของเขานะครับก็จะเป็นตัว Apple A15 Bionic ครับเป็นชิปที่เปิดตัวมาแล้ว 3 ปี แต่ว่ายังเป็นตัวที่แรงแบบโอ้โหมากๆอยู่แล้วนะครับในปี 2025 เนี่ยในเรื่องการใช้งานทั่วไปโซเชียลมีเดียนะครับก็คือใช้งานได้ลื่นไหล smooth ดีแน่นอนครับทุกคนอันนี้ไม่ต้องกังวลเลย รวมถึงการเล่นเกมตัวเกมเนี่ยก็ ROV เล่นได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับ PUBG Mobile ก็เล่นได้ลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วนะครับดู gyro ก็ gyro ใช้งานได้ดีอยู่แล้วเนาะลำโพงก็กระหึ่มดี feeling ในการ touch ก็ดีหันซ้ายหันขวาแรงต่างก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับเรื่องการเล่นเกมณปี 2025 เนี่ย iPhone 13 นะครับก็ยังเล่นเกม ROV PUBG Free Fire Max ได้แบบสบายๆครับอันนี้ผมกล้า confirm เลยสำหรับตัวชิปของเขานะครับรวมถึงการใช้งานในด้านอื่นๆนะครับสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าการใช้งานแอปอื่นๆก็ยังคงใช้งานได้ดีนะครับสำหรับตัว Apple A15 Bionic เครื่องนี้ครับผมถ้าถามว่าตัวนี้เนี่ยตัวเวอร์ชันเป็นยังไงบ้างเราจะมีโอกาสได้อัพต่อไหมตัวนี้นะครับผมอัพเป็นตัว iOS เวอร์ชัน18 เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนตัวผมเนี่ยผมกล้า confirm เลยนะครับว่าตัว iPhone 13 เนี่ยเราสามารถที่จะอัพ OS ในเวอร์ชันถัดๆไปได้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นตัวเวอร์ชัน19 เวอร์ชัน20 เนาะเวอร์ชัน21 เนี่ยก็ต้องรอดูก่อนแล้วกันถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วไปถึงเวอร์ชัน20 เนี่ยแล้วเราไม่ได้อัพต่อมันจะยังใช้งานได้อีกไหมก็สามารถที่จะใช้งานแอปทั่วไปได้อีก 2-3 ปีแน่นอนครับอันนี้ผมกล้า confirm เลยถ้าเราอยากรู้ว่า iPhone 13 เนี่ยจะใช้งานได้อีกกี่ปีนะครับนับจากปี 2025 เนี่ยผมว่าได้อีก 5 ปีแบบสบายๆเลยเนาะก็แน่นอนครับ iOS 19 iOS 20 แล้วก็รอลุ้น iOS 21 เนี่ยครับถึงแม้ว่าจะไปสุดที่ iOS 21 แล้วแต่ว่าอีก 2-3 ปีเนี่ยตัวแอปต่างๆมันก็ยังใช้งานได้ครับเราก็ยังสามารถที่จะโหลดจาก Play Store มี patch ความปลอดภัยออกมาให้เราได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมกล้า confirm เลยว่านับจากปี 2025 เนี่ยใช้งานได้อีก 5 ปีแน่นอนครับสำหรับเจ้า iPhone 13 ก็แน่นอนคนที่แบบเฮ้ยเล็งอยู่เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับถึงเวลานั้นแล้วโอ้โหมือถือ 5 ปีแล้วเนาะผมว่ามันต้องถึงเวลาเปลี่ยนหรือว่ามันต้องถึงเวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนแล้วครับดังนั้นในเรื่องการใช้งานเนี่ยก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยสำหรับคนที่ซื้อมือหนึ่งมานะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ยังเป็นแบตเตอรี่ที่ใหม่อยู่เนาะดังนั้นในเรื่องความอึดความทนของตัวแบตเตอรี่เนี่ย iPhone 13 นะครับก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้อึดมากเหมือนตัว iPhone รุ่นใหม่ๆของเขาแต่ว่าก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนครับในเรื่องตัวแบตเตอรี่การใช้งานต่อเนื่องของเขานะครับระบบชาร์จหัวชาร์จ 20 วัตต์เนี่ยเพียงพอแน่นอนครับชาร์จทิ้งไว้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวนะครับชาร์จไปสักประมาณ 30-40 นาทีก็ได้แบตเตอรี่กลับมาเพียงพอต่อการใช้งานครับผมแล้วก็ตัวในเรื่องตัว wireless charge เนี่ยก็รองรับสูงสุดอยู่ที่ 15 วัตต์เนาะเรื่องการใช้งานตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับกล้องหน้า True Depth นะครับความละเอียดอยู่ที่ 12 เมกะพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 สำหรับกล้องหลังของเขานะครับก็จะเป็นกล้องหลังแนวทะแยงแบบนี้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 12 เมกะพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.6 แล้วก็มีเลนส์ ultra wide ความละเอียดอยู่ที่ 12 เมกะพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 ครับตัวนี้มุมมองการรับภาพสูงอยู่ที่ 120 องศาเลยนะครับเก็บภาพมุมกว้างได้ดีครับตัวกล้องของเขานะครับจากที่ผมได้ใช้งานมาตัว UI การใช้งานต่างๆ ก็ตามแบบฉบับของ iPhone เลยนะครับ ใช้งานได้ง่ายใช้งานได้ดีแล้วก็ใช้งานได้ครบครับผม แล้วก็ในเรื่องตัววิดีโอทำคอนเทนต์นะ เราสามารถที่จะโอ้โหบันทึกสูงสุดได้ที่ 4K 60 fps นะครับผมกล้องหน้าก็ถ่ายได้เนาะ 4K 60 fps นะครับ แต่ว่าผมถ่ายจริงๆแล้วเนี่ย 1080p 60 fps เนี่ยก็โอ้โหใช้งานได้เหลือเฟือเลยนะครับ ดังนั้นในเรื่องตัวคุณภาพการใช้งานตัวกล้องเอ่ยตัววิดีโอคอนเทนต์เอ่ยก็คือยังใช้งานได้ดีแล้วก็ยังทำงานได้นะครับในปี 2025 ครับผม ก็ถือว่าให้มาแบบโอ้สเปคเขามันเหลือล้นอยู่แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวรูปภาพหรือว่าตัว Photo ของเขาเนี่ยเป็นแอปที่เราดูรูปแล้วสามารถที่จะ เนี่ยครับมีตัวแต่งภาพตรงนี้ได้ด้วยเนาะเราแบบเป็นคนแต่งภาพไม่เก่งอ่ะก็ กดอัตโนมัติไปครับ เขาก็จะปรับสีปรับอะไรให้มันแบบ มีความแบบสวยงามนะครับผมแล้วตัวภาพเนี่ยเขาก็จะเป็นโทนเดียวกันอย่างเงี้ยครับ เราก็ปรับไปอย่างเช่นตัวนี้เป็นเลนส์มุมกว้าง เราก็ปรับปึ้งเนี่ยภาพมันก็จะดูใสสว่างขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบในเรื่องการถ่ายภาพเนาะในเรื่องตัวแอปรูปภาพหรือว่าแอป Photo ของเขานะครับคือใช้งานได้ดีครับผมสำหรับตัว iPhone 13 เองนะครับในปี 2025 เนี่ยผมก็ยังคิดว่าเขาเป็นมือถือที่โอ้โหสเปคยังดีแล้วก็ใช้งานได้ครบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการเล่นเกมเอ่ยชิปก็แรงเนาะในเรื่องการใช้งานตัวกล้องเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวเครื่องที่แบบสามารถที่จะทนน้ำทนฝุ่นได้ความแข็งแรงทนทานอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็มีมาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ iPhone 13 นะครับผมเขามีมาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่นในระดับ IP68 นะครับความลึกไม่เกิน 6 เมตร แล้วก็สูงสุดไม่เกิน 30 นาทีนะครับผมดังนั้นใครที่กำลังสนใจเจ้า iPhone 13 อยู่หรือว่าคนที่แบบเฮ้ยได้มือ 2 มาแบบราคาไม่แพงมากแบบสุขภาพแบตเหลือเยอะๆอย่างเงี้ยคือณปี 2025 เนี่ยเขายังเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆครับแล้วก็ยังใช้งานได้ดีแน่นอนครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ผมมาเล่ามาพูดคุยให้ทุกคนฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจเจ้า iPhone 13 อยู่แล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ